พี่ส้มเนี่ยตอนที่ เรียนอยู่ก็เป็นเด็กที่มีพัฒนาการตามปกติ ไม่มี วี่แววว่าจะมีอาการเจ็บป่วย เป็นเด็กที่ร่าเริงแจ่มใส แล้วก็ข้อสำคัญเรียนเก่งด้วยนะครับเรียนเก่งด้วยแม่นี่ก็พาไปรักษาหลายที่ ทั้งหมอหลวงคือหมอหลวงคือรัฐบาลรวมทั้ง วิธีทางไสยศาสตร์นะ
แล้วแบบนี้แม่แบ่งเวลาในการดูแลพี่เขายังไงคะ
ก็เช้าขึ้นป้อนข้าวป้อนหลังข้าวแล้วอะไรแล้วแม่ก็ทำอะไรต่ออะไรพอถึงเวลาก็ไปป้อน ก็ทำอย่างเงี้ย ถ้าเราทำงานบางทีก็ลืมไปก็โอ้โหยบางที3 โมงเพิ่งนึกขึ้นได้ยังไม่ได้กินข้าวข้าวก็หัวโลกากเลยทำไมไม่เรียกแม่ บางทีก็น้ำตาไหล ห้าเข้ามั้ง สงสารเข้าไง ไม่รู้ว่าเขาจะตายตอนไหนเราเองจะตายตอนไหนอะไรก็เราก็ไม่รู้ว่าเวรกรรมอะไรของเรา มันต้องเป็นเวรกรรมอะไรของเราสักอย่างมันถึงมาเป็นอย่างนี้ ก็ต้องช่วยกันไป ดูกันไปจนกว่าใครจะไปก่อนกัน จะเอาหน่วยงานไหน มันชีวิตมันไม่เคย ว่าใครจะมาช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย โอ้ยก็ได้แค่เงินผู้สูงอายุก็เดือนหนึ่งแค่600ไอเดือนละ600 600แล้วพอกินไหมล่ะลูก
อ๋อ
<laughs> แล้วก็ไม่ได้ไปทำอะไรเลยอ่ะ
600
ก็บอก เลี้ยงลูกมาก็ ลูกทูกกังกันมาเงี้ยก็บอกว่าไม่รู้ว่าใครจะตายก่อนใครนะลูกนะ ใครถ้าแม่ตายก่อนนู่ก็ลำบากเลยใครจะดูจะเลเหมือนแม่ ทุกวัน นี้ห่วงอยู่เขาคนเดียว
อ่ะแล้วถ้าหนูถามว่า ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งคุณแม่เสียอย่างเงี้ยค่ะ
ก็น้องๆก็ไม่รู้ว่าคนไหนเขาจะ รับ ช่วงต่อจากเรา
อ๋อ แต่อันนี้คุณแม่ก็ได้พูดกับพี่เขาไว้แล้วใช่ไหมคะ
คุยกันน้อยคุยกัน
<laughs> พี่เขาก็รับรู้ใช่ไหมคะ
บางที เขารู้ทุกอย่างเนี่ยอย่างน้องๆอย่างลูกๆมาเนี่ย เขาจำได้หมดนะ
อ๋อ
พอมาอีกครั้งเขาก็จำได้หมดเลย
โอ้โห <laughs> แต่ว่าเขาแค่
เขาก็ดีใจเขารู้เราพูดอะไรเนี่ยเขารู้ทุกอย่างแต่ในเขาพูดนะเสียงมันไม่ค่อยออก
อ๋อ อ๋อ
พี่ส้มเนี่ยหรือว่าบุญสมเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็เคยเป็นนักเรียนเป็นลูกศิษย์ อยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองตะไก้นะครับก็ผมนี่ก็เป็นครูผู้สอน ก็สอนตอนอยู่ชั้นป.2 นะครับเรียนอยู่ก็เป็นเด็กที่มีพัฒนาการตามปกติ เหมือนกับคนทั่วไปนะครับไม่มีวี่แววว่าจะมีอาการเจ็บป่วย เป็นเด็กที่ร่าเริงแจ่มใส แล้วก็ข้อสำคัญ เรียนเก่ง เรียนเก่งด้วยนะครับเรียนเก่งด้วย ให้ทำกิจกรรมอะไรก็ทำได้ตลอดไม่มีปัญหาอะไร จน เมื่อตอนขึ้นไปอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4นะครับ พี่ส้มเนี่ยก็ เกิดอาการปวดหัว แล้วก็เป็นลมไปชักเกร็ง หลังจากนั้นก็ คุณครูก็ช่วยกันปฐมพยาบาลแล้วก็ตามคุณแม่มาดูอาการนะครับก็พาไปส่งโรงพยาบาล ก็ทำการรักษาพยาบาลก็ ไม่หายนะครับไม่หายกลับมา ก็ยัง มีอาการชักเกร็งอยู่นะครับ
ไอ้เขาว่าไอ้โรงเรียนนะที่มันแหล่งเจ้าที่มันแหล่ง
อ๋อ
เป็นต้องคนอีกคนนึงเขาให้ทีนี้ไม่ให้ ลูกสาวไม่ให้
ใช่ไหมคะแม่
ตอนที่เขาเป็นใหม่ๆบอกโอ้โห แม่เองก็ไม่รู้จะทำไงพาลูกไปรักษาที่ไหนที่ไหนก็พอว่าดีที่ไหนก็ไป ไปอยู่ที่อู่ทองที่ไอ้ อู่ทองเขาเรียกไอ้วัด ลังเทียนน่ะ ไปอยู่2 เดือน ก็ไม่ดีขึ้นก็เลยพาลูกกลับ
แล้วแบบนี้แม่แบ่งเวลาในการดูแลพี่เขายังไงคะ
ก็เช้าขึ้นป้อนข้าวป้อนหลังข้าวแล้วอะไรแล้วแม่ก็ทำอะไรต่ออะไรพอถึงเวลาก็ไปป้อน ก็ทำอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ
ถ้าเราทำงานบางทีก็ ลืมไปก็โอ้โหยบางที3 โมงเพิ่งจะนึกขึ้นได้ยังไม่ได้กินข้าวข้าวก็หัวโลกากเลยทำไมไม่เรียกแม่
<laughs> แม่ก็เผาถ่านแล้วก็
นั่นแหละบางทีเราก็ทำเนี้ยงานเนี้ยเพลิน
สานใช่ไหม <chuckles> แล้วญาติพี่น้องของแม่ก็คืออยู่แถวนี้หมดเลยใช่ไหมคะ
ก็โน้นก็เป็นอา น้องของพ่อเขาน่ะหลานที่เขาค่ายข้าวค่ายข้าวแกงนั้น
เขาได้มา
เอ้ยเข้าก๋วยเตี๋ยวตรงทุกวัน
ดูแลไหม
ให้เราไปเอาอย่างเดียวพอเราไปก๋วยเตี๋ยว1
อ๋อ
ถุงเขาก็จะทำให้ร้านเขามา อิ่มไป
อ๋อ
ทุกวันเขาบอกว่าให้กินเถอะ แต่อีแค่ร้านคนเดียวเขาก็ว่างั้น
ก่อนก็ช่วยมาตลอดนั่นแหละก็ช่วยดูแลมาตลอดแหละ
ได้ข่าวว่าคุณอาก็ให้การช่วยเหลือในการ ส่งก๋วยเตี๋ยว
ก็เขาอยากกินอะไรก็ทำให้กินทุกอย่างเลย
กินกับข้าวก็ผัดกะเพรามั่งอะไรมั่งแล้วแต่ร้านเขาจะกินเขาก็ทำให้ทุกอย่าง
อ้าว อันนี้คุณอาเปิดร้านอะไรอยู่คะคุณอา
มีอาหารตามสั่งแล้วก็ของ อะไรเขาเรียก
ของชำ
ของชำก็รักเขาตลอดน่ะก็สงสารเขาตลอดถ้าช่วยเหลือได้ก็จะช่วย
ก็อาจจะช่วย
แต่ก่อนก็ช่วยมาตลอดน่ะแต่ก่อนบ้านอยู่ตรงโน้นแล้วเขาก็อยู่ตรงนี้ทีนี้ย้ายมาอยู่นี่ก็ ไปอยู่ที่บ้านก็ แบบว่า เขาไม่สบายก็เขาก็แบบว่าพูดคำหยาบๆมาด่าแม่ด่ายาอะไรเงี้ย
เขาไม่รู้จะตอบว่ายังไง <laughs> มันไม่เหมือนก่อนไงนี่เราก็ต้องคอยดูแลอย่างนี้แหละบางทีก็ดุเขาจะมั่งบางทีเราเหนื่อยๆขึ้นมาก็ บางทีก็น้ำตาไหล ห้าเข้ามั่ง สงสารเข้าไง ก็ไม่รู้ว่าเขาจะตายตอนไหนเราเองจะตายตอนไหนอะไรเงี้ย
ค่ะ
ไปเจอผมตาไหลบางทีอยากคุยด้วยอยากอะไรเงี้ยจำได้นะ รู้จัก
เมื่อกี้
ทักได้
พี่เขาเขียนนะคะเขียนอยากรู้ว่าชื่อน้องๆชื่ออะไรที่ไปวันนี้
อ่า แต่เขารู้หนังสือเรียนเก่งแต่พี่เขาไอ้น้องคนเรียนในที่หนึ่งตลอดตั้งแต่ป.1 ยันป.6 เนี่ยนะ ชื่อสิน
อ๋อน้องชายก็คือหมู่หนึ่งตำบลประดู่
ตั้งใจเรียน หนองประดู่หมู่หนึ่ง
อ๋อน้องประดู่แล้วก็
เข้ามาได้เลย
เราไปได้เลยสามารถเข้ามาได้เลยอันนี้
เข้ามาติดต่อที่บ้านผู้ใหญ่ได้
ผู้ใหญ่ได้เลยใช่ไหมคะอ๋อ
ครับผู้ใหญ่จะพาเข้าไป
ได้ค่ะ
ยินดียินดีผู้ใหญ่ก็จะพาเข้าไปบ่อยๆ
ได้ค่ะขอบคุณ